เข้าได้ครับอาจารย์เมื่อกี้ผมปิดเสียงครับมอเตอร์ไซค์วิ่งเหลือเกินหัวค่ำอาจารย์ <laughs> บ้านผมนี่ วิ่งสะเทือนเลื่อนลั่นไปหมดนะอาจารย์ แต่ละคนแต่งท่อน่าดู
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้มาพบกับพี่น้องครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของ
วะอะลัยกุมุสสลาม
เสี้ยวหนึ่งจากประวัติศาสตร์นะครับก็วันนี้จะมาคุยเรื่องของการ ยกอำนาจนะครับหรือว่าการที่ว่าท่านฮัสซันนะครับอิบน์อาลีนะได้มอบอำนาจให้กับมุอาวิยะห์นะครับ เชิญคุณราชาครับ
อาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับท่านอาจารย์และพี่น้องทุกท่านนะครับเช่นเคยนะครับพี่น้องสามารถร่วมกันบริจาคสนับสนุนกองทุนอิคลาสไลฟ์นะครับบัญชีพร้อมเพย์นะครับหมายเลขบัญชี 0873002528 นะครับ 0873002528 ชื่อบัญชีคุณธีรพัฒน์วารีนะครับ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ 408 359 5002 นะครับ 408 359 5002 ครับ ชื่อบัญชีคุณธีรพัฒน์วารีเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องสามารถร่วมกันบริจาค สนับสนุนกองทุนอิคลาสไลฟ์เพื่อการเรียนการสอนศาสนาได้นะครับพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับอาจารย์
ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะฮะเรามา ต่อในเรื่องของเรานะครับ ได้ไหมฮะ ไม่ได้ ตอนนี้ Facebook ผมก็เข้าไม่ได้นะฮะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอีกนะฮะ ถึงช่วงนี้ปัญหาเรื่องแฮกอะไรกันบ่อยก็เกินนะครับ
โอ้ครับอาจารย์ครับ
ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ว่าไปต่อนะฮะ คราวนี้นะฮะในครั้งก่อนเราได้คุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของท่านฮัสซันนะครับได้ปกครอง ต่อจากท่านอาลีอิบนีบิตอเลบนะครับอันนี้นะฮะเชคได้กล่าวนะเชคอุสมานได้กล่าวถึงในหนังสือตรงนี้นะครับบอกว่าภายหลังจากที่ท่านอาลีนะครับยิบนีบิตอเลบได้ถูกสังหารนะครับชาวเมืองกูฟะห์ต่างก็พร้อมใจกันให้สัตยาบันแก่ท่านฮัสซันบินอาลีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับก็คือท่านให้ท่านฮัสซันเป็นผู้ปกครองต่อนะครับหลังจากได้รับสัตยาบันแล้วนะฮะท่านฮัสซันได้นำทัพออกจากกูฟะห์มุ่งหน้าสู่แคว้นชามนะครับซึ่งในขณะนั้นชาวชามภายใต้การนำของท่านมูอาวิยะห์ยังไม่ได้ยอมรับอำนาจการปกครองของคอลิฟะห์ <coughs> นะหมายความว่า ชาวชามที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะก็ไม่ได้ยอมรับการเป็นผู้ปกครองของท่านอาลีอิบนีบิตอเลบคือมันมีปัญหาเรื่องของสงครามเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยของท่านอาลีอิบนีบิตอเลบแล้วอันนี้พี่น้องคงจำกันได้นะครับเสร็จแล้วนะ สัญญาณหนึ่งนะที่บ่งถึงว่าการที่ว่าท่านฮัสซันนั้นต้องการ สันติภาพไม่ได้ต้องการรบนะครับก็คือท่านได้ปลดนะครับกอยส์บินซาดนะครับบินอุบาดาออกนะฮะซึ่งท่านอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะดูค่อนข้างที่จะแข็งกร้าวนิดนึงนะซึ่งเป็นลักษณะของจอมทัพนะครับที่ว่ามีความสามารถทั่วๆไปนะฮะก็ให้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ยนะครับเป็นผู้นำเขาเรียกว่าเป็นแม่ทัพแทนในตอนนั้นนะครับเพราะว่าจะได้ลดแรงเขาเรียกว่าความดูแล้วมันเฉียบขาดลงไปนิดหนึ่งเนี่ยนะครับคราวนี้นะฮะท่านฮัสซันบัสรีได้กล่าวไว้ว่าท่านฮัสซันบินอาลีได้นำทัพมาเผชิญหน้ากับมูอาวิยะห์นะครับก็คือนำยกกองทัพไปเลยตอนที่ได้รับสัตยาบันและไปที่ชาม นะครับและก็ได้กล่าวกับท่านมูอาวิยะห์ว่าข้าพเจ้าเห็นกองทัพที่มีระเบียบวินัยและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับพวกเขาเคลื่อนไหวอย่างพร้อมเพรียงกันนี่หมายว่าอัมรุบินอัสยอมรับว่าในทัพของท่านฮัสซันไปเนี่ยอย่างเขาเรียกว่าอย่างแข็งแรงอย่างพร้อมเพรียงกันมากนะครับแล้วก็ท่านฮัสซันบัสรีได้กล่าวว่าข้าพเจ้าได้ยินท่านอบูบักรได้กล่าวไว้ว่านะครับขณะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้คุตบะห์อยู่นะครับท่านฮัสซันได้เดินมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็บอกว่าแท้จริงหลานของฉันคนเนี้ยคือท่านฮัสซันเป็นซัยยิดนะครับเป็นนาย นะฮะหรือว่าเป็นผู้นำก็ได้นะครับแล้วก็หวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้เขาเป็นสื่อกลางในการที่ประนีประนอมระหว่างมุสลิมสองกลุ่มอันนี้ก็เป็นการบอกอย่างชัดเจนว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่าท่านฮัสซันคนนี้จะเป็นผู้ที่รวมมุสลิมสองทัพใหญ่นะครับมาด้วยกันนะนบีใช้คำว่ามุสลิมสองทัพก็คือทัพของท่านอาลีแล้วก็ทัพของท่านมูอาวิยะห์นะครับทั้งสองคนนะครับจะรวมกันนะครับโดยที่ว่าท่านได้ยอมสละอำนาจนะยอมสละตำแหน่งนะครับ ท่านอิหม่ามซุฮรีได้กล่าวไว้นะครับว่าท่านมูอาวิยะห์ได้ส่งสารซึ่งเป็นกระดาษเปล่าที่ประทับตาข้างล่างแล้วนะครับไปยังท่านฮัสซัน ก็คือหมายความว่ากระดาษเปล่าแล้วประทับตายอมรับเลยนะครับแล้วก็บอกว่า ขอท่านโปรดเขียนข้อความใดๆที่ท่านต้องการลงในนี้เถิดนะครับสิ่งนั้นก็จะเป็นของท่านก็คือจะเขียนอะไรก็ยอมรับละ นะจะเป็นคอลิฟะห์จะเป็นอะไรก็เขียนไปเลย นะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าท่าน อันมูอาวิยะห์ไม่ได้ต้องการที่จะมีอำนาจหรือว่ารบกับท่านฮัสซันแต่อย่างใดนะครับคือบอกว่าฉันพร้อมที่จะสละตำแหน่งหรือว่าสละอำนาจนะครับเมื่อท่านอัมรุบินอาสทราบเรื่องนะครับก็เลยบอกว่าเราควรจะสู้รบกับพวกเขาก่อนไหมอย่าเพิ่งมอบอำนาจให้อัมรุบินอาสไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับบอกเออเราจะยอมจำนนเลยนะฮะยอมให้เป็นคอลิฟะห์เลยมันไม่น่าจะใช่นะครับท่านมูอาวิยะห์จึงกล่าวห้ามนะฮะซึ่งท่านอัซซุฮรีได้ให้ความเห็นหน้าที่นี้ว่าท่านมูอาวิยะห์มีความคิดดีกว่านะครับในสองคนนี้นะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
ลองปิดเครื่องไหม
โอเคลองปิด นะครับ ก็นะท่านมูอาวิยะห์นะครับคือผู้ที่มีความคิดที่ดีกว่านะครับแล้วก็ พอเป็นแบบนี้นะฮะท่านก็ได้กล่าวว่านะครับโอ้อุบัยดิลละห์นะครับเป็นชื่อเรื่องของอัมรุบินอาสเนี่ยนะฮะบอกว่าท่านใจเย็นก่อนนะครับอบูอับดิลละห์นะครับใจเย็นก่อนนะครับท่านคิดว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยมันจะยุติลงโดยที่ว่าไม่มีชาวชามที่จะต้องเสียหาย ไปเท่ากับจำนวนที่ชาว หรือว่ากองทัพของท่านฮัสซันยกมาเนี่ยนะฮะ รบกันมันจะต้องเสียหายท่านคิดหรือว่าชามก็คือเมืองของเราเนี่ยนะฮะเวลารบกันแล้วประชากรจะไม่เสียหายเท่าๆกับจำนวนของทางฮัสซันที่ยกมาก็คือตายแน่นอนใช่ไหมฮะยกมาจะต้องมีการตายที่มากพอๆกันอย่างแน่นอนนะครับเท่าๆกันนะฮะแล้วจะมีประโยชน์อันใดเล่ากับชีวิตที่อยู่หลังจากนี้ก็คือมุสลิมจะรบกันอีกแล้ว ท่านมูอาวิยะห์บอกว่ามันไม่ใช่เวลาแล้วที่จะรบกันอีกถ้ารบอีกนะฮะแล้วก็มุสลิมตายกันอีกเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ท่านไม่อยากจะสู้ละ นะครับต่อให้ชนะหรือว่าจะแพ้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับขอสาบานต่ออัลลอฮ์ข้าจะไม่ขอสู้รบเป็นอันขาดตราบใดที่ข้ายังคงหาหนทางหลีกเลี่ยงสงครามได้ก็หมายว่าท่านก็บอกแล้วว่าไม่เอาสงครามแล้วนะครับในครั้งก่อนที่รบกับท่านอาลีเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจพอสมควรนะครับเจ็บปวดใจพอสมควรนะท่านก็เลยไม่เอาละก็ส่งกระดาษเปล่าไปเลยแล้วก็ประทับตาว่าจะเอาอะไรก็เอาเลยนะครับตามนั้นไปเลยนะฮะหลังจากนั้นท่านมูอาวิยะห์ได้เข้าพบปะเจรจากับท่านฮัสซันนะครับก็คือส่งไปก็จริงแต่ว่าในท้ายสุดก็ต้องพูดคุยกันนะว่าจะยังไงแบบไหนนะฮะแล้วก็ท่านฮัสซันอิบนุอบีตอเลบนะฮะอิบนุอาลีนะฮะท่านก็ได้กล่าวว่านะครับฉันขอสละตำแหน่งให้กับมูอาวิยะห์ <coughs> นะก็ไม่ได้ต้องการอำนาจนะถ้ามูอาวิยะห์ต้องการก็รับตำแหน่งไปนะครับเลยทำให้ท่านมูอาวิยะห์กลายเป็นคอลิฟะห์ผู้ปกครองเพียงหนึ่งเดียวในสมัยนั้นนะครับตรงนั้นเราก็เลยเรียกว่าเป็นอามุนจามาอะห์หรือว่า ปีแห่งการรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของมุสลิมนะก็คือปีแห่งการสมานฉันท์ปีแห่งการรวมกันอันนี้ก็แล้วแต่นะครับสรุปแล้วนะฮะท่านฮัสซันเนี่ยนะครับเป็นผู้ปกครองทั้งหมด6เดือนด้วยกัน นะท่านฮัสซันเป็นคอลิฟะห์ต่อจากท่านอาลีอิบนุอบีตอเลบเนี่ยนะฮะ6เดือนด้วยกันนะฮะหลังจากนั้นท่านก็ได้มอบอำนาจการปกครองให้กับอะไรนะฮะให้กับผู้ปกครองต่อไปนะครับก็วัลลอฮุอาลัมนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของท่าน ฮัสซันบินอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับคราวนี้มาดูท่านมูอาวิยะห์นิดหนึ่งนะฮะการดำรงตำแหน่งของท่านมูอาวิยะห์นะครับอิบนุอบีซุฟยานอันนี้ก็เป็น คอลิฟะห์คนต่อไปนะครับท่านมูอาวิยะห์อิบนุอบีซุฟยานเนี่ยนะครับได้ปกครองตั้งแต่ปีที่41นะครับจนถึงปีที่60นะฮะก็คือรวมแล้วเกือบจะ20ปีด้วยกันนะที่ว่าท่านมูอาวิยะห์ได้ปกครองเนี่ยนะฮะ แล้วก็ท่านมูอาวิยะห์เนี่ยนะครับได้เข้าไปอิสลามตั้งแต่ก่อนที่ท่านนบีมุสลิมจะพิชิตเมืองมักกะละ นะครับพิชิตในเมืองที่8ปีที่8ใช่ไหมที่ท่านนบีมุสลิมพิชิตมักกะในปีที่8ท่านมูอาวิยะห์เนี่ยเข้ารับอิสลามในปีที่7นะครับก็คือก่อนที่จะพิชิตมักกะไว้1ปีด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่าท่านมูอาวิยะห์นั้นไม่ได้ประกาศขอโทษนะฮะขอมาไม่ได้ประกาศนะฮะเว้นแต่ว่าท่านจะประกาศตอนไหนตอนที่ว่าท่านนบีเนี่ยนะยกทัพมาพิชิตเมืองมักกะได้แล้วท่านมูอาวิยะห์ถึงจะมาประกาศอีกทีว่านะครับฉันขอนะครับประกาศว่านะฉันเป็นอิสลามมานานแล้วปีหนึ่งแล้วนะครับก็ประกาศตรงนั้นนะครับ ก็ท่านมีภรรยานะครับที่ถูกกล่าวไว้3ท่านด้วยกันนะครับ3ท่านด้วยกันก็จะมีไมซูนนะครับ เป็นไมซูนเนี่ยนะฮะเป็นแม่ของยะซีดซึ่งเป็นคอลิฟะห์ต่อจากมูอาวิยะห์เนี่ยนะครับก็ไมซูนนะครับบินติบะฮดัลนะครับ อัลกัลบียะห์นะฮะคนที่สองก็คือ ฟาคิตะห์นะครับบินตุกุรตะห์นะฮะอันนี้ก็เป็นมารดาของอับดุลเราะห์มานและก็อับดุลลอฮ์ นะครับก็คือลูกชายของท่านอีก2คนนะครับแล้วก็ท่านหญิงนาอิละห์นะครับบินตุ อามาเราะห์นะครับอันนี้อัลกัลบียะห์เหมือนกันนะฮะ ก็ไม่มี รายงานว่ามีลูกกับท่านมูอาวิยะห์นะครับอย่าลืมว่าท่านมูอาวิยะห์หลังจากที่ถูกรอบ แทงเนี่ยนะฮะถูกรอบสังหารแต่ว่าท่านรอดมาได้ นะครับไม่ได้โดนจุดสำคัญแต่ว่าทำให้เหมือนกับว่าท่านก็ไม่มีลูกอีกเลยหลังจากนั้นนะครับไม่มีลูกอีกเลยหลังจากนั้นนะครับส่วนความประเสริฐของท่านเนี่ยนะฮะท่านมูอาวิยะห์เนี่ยนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าขออัลเลาะห์ทรง นะฮะได้ทำให้มูอาวิยะห์นั้นเป็นผู้ชี้แนะแนวทางนำนะครับก็คือประกาศทางนำนะครับเป็นผู้ได้รับการชี้แนะด้วยนะครับก็คือสามารถรู้นะฮะอะไรที่มันควรทำ ไม่ถูกต้องนะฮะ แล้วก็ โปรดให้นะครับเขาเป็นสื่อในการนำทางผู้อื่นด้วยนะฮะก็คือพูดง่ายๆคือท่านมูอาวิยะห์เนี่ยนะท่านนบีได้ขอให้เป็นคนที่ได้รับทางนำนะแล้วก็ได้ช่วยเหลือชี้แนะคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะฮะท่านนบีมุสลิมเคยขอดุอาให้กับมูอาวิยะห์นะครับว่าขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สอนท่านมูอาวิยะห์ให้เข้าใจในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับแล้วก็เข้าใจในเรื่องฮิซาบนะครับฮิซาบคือการคำนวณเพราะฉะนั้นท่านมูอาวิยะห์เนี่ยจะเป็นคนที่มีความรู้อย่างมากในเรื่องคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็ในการคำนวณต่างๆนะครับแล้วก็ท่านนบีก็ขอให้ท่านมูอาวิยะห์นั้นรอดพ้นจากการลงโทษต่างๆด้วยนะครับอาซาบการลงโทษต่างๆด้วยก็ถือว่าเป็นการ รับรองจากท่านนบีมุสลิมอย่างมากมายนะฮะเกี่ยวกับท่านมูอาวิยะห์เนี่ยนะครับ แล้วก็ เป็นการบอกได้นะครับบอกว่า ท่านมูอาวิยะห์นั้นถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงส่งนะครับแล้วก็ท่านเองก็เป็นคนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเคยที่จะ ให้มีการเขียนวะฮีด้วยนะครับต่อหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านมูอาวิยะห์เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นคนที่มีความประเสริฐอย่างมากนะครับมีความประเสริฐอย่างมากแล้วท่านเองนะฮะก็ยังเป็นผู้นำทัพมุสลิมกลุ่มแรกด้วยที่ว่าได้รบทางทะเลนะตอนนั้นมุสลิมเราได้รบทางทะเลเป็นครั้งแรกเลยนะฮะโดยที่ว่าท่านมูอาวิยะห์นั่นแหละเป็นผู้นำเนาะเป็นผู้นำนะครับอันนี้ก็คือวัลลอฮุอาลัมนะครับเกี่ยวกับท่านมูอาวิยะห์นะครับ ก็คุยกับพี่น้องนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคุณราชารู้สึกว่า โทรศัพท์เฟซผมมันมีปัญหานิดหนึ่งนะเชิญครับคุณราชา
ครับอาจารย์ครับ ครับผมคุณซาดาทบุไรนะครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์น้องจอภาพเสียงชัดเจนค่ะอัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะนะครับผมยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับยินดีครับ
คุณฟริดารักมิตรนะครับผมอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์คุณราชาและทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ค่ะนะครับผม
นะครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณฟริดารักมิตรครับยินดีครับ
คุณเลิฟอิสลามครับผมสมุยชัดเจนค่ะนะครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์
ครับพี่น้องจากสมุยนะครับยินดีมากนะครับ
คุณนิรชายุนุชนะครับผม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์และทีมงานทุกคนมิตรภาพกรุงเทพชัดเจนค่ะนะครับผม
นะครับคุณนิรชานะครับอัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับยินดีครับ
คุณอิมรอนศรีอดัมนะครับกำลังรับชมหาดใหญ่ชัดเจนมากครับอาจารย์นะครับ
จากหาดใหญ่นะครับยินดีมากนะครับขอรับส่งช่วยเหลือนะครับ
อามีนครับจากทาง YouTube นะครับผมคุณอิซานะครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ทีมงานทุกท่านและบางราชาอัลฮัมดุลิลละห์ครับนะครับ
ครับอัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับยินดีครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมเรียบร้อยครับอาจารย์ครับผม
โอเคครับก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วครับคุณราชา23นะ
23ครับอาจารย์วันนี้
23นี่ก็ถือว่าใกล้วันคริสต์มาสใช่ไหม
ใช่ครับ
เราคงจะต้องคุยเรื่องคริสต์มาสกันนิดหนึ่งนะครับเนาะในเรื่องอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะกีดะห์นะครับ ส่วนความเชื่อของพี่น้องต่างศาสนิกอันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขานะครับแต่ความเชื่อของเรานะมุสลิมเราเนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมนะครับเฉลิมฉลองในเรื่องของเทศกาลคริสต์มาสได้นะครับซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยตามประวัติศาสตร์เท่าที่ผมไปค้นมาเนี่ยนะฮะพบว่าวันคริสต์มาสเนี่ยมันจะตรงกับวันที่ 25 ธันวาของทุกๆปีใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาบอกว่าหลักฐานที่ประการแรกเลยนะฮะไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าวันคริสต์มาสนั้นเป็นวัน ประสูติของพระเยซูนะฮะคือไม่มีนะครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เองก็ไม่ได้กล่าวอ้างด้วยว่าวันที่ 25 ธันวานั้นเป็นวันเกิดของพระเยซูนะครับผมก็เลยไปดูนะไป ค้นคว้าดูนะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคนส่วนใหญ่เขาก็เชื่อแหละว่าวันคริสต์มาสเป็นวันเกิดของพระเยซูคนส่วนใหญ่นะแต่ตามหลักตามความเชื่อของทางศาสนาเขาเนี่ยนะฮะเขาระบุชัดเจนนะครับบอกว่า วันเกิดพระเยซูนั้นไม่มีปรากฏชัดเจนนะไม่มีใครรู้ นะครับไม่มีใครรู้แต่ว่าการหลักฐานนะที่ระบุว่ามีการเฉลิมฉลองวันที่25 ธันวาคมเนี่ยนะฮะว่าเป็นวันประสูติของพระเยซูนะเขาบอกว่ามันมีการบันทึกกันจริงๆเนี่ยนะครับนู่นเลยนะตั้งแต่เขาเรียกว่ายุคจริงๆก็คือ ในสมัยของ โรมันนู่นนะฮะ โรมันนะครับก็คือผ่านไปแล้วเป็น เวลาที่นานมากพอสมควรนะฮะอันนี้เขาบอกว่าเขาจริงๆแล้ววันที่25เนี่ยนะฮะมีรากศัพท์นะครับมาหรือว่ามามีการกระทำเนี่ยนะฮะมาจาก ชาวโรมันที่ปกครองตอนนั้นนะครับซึ่งมีเกิดขึ้นประมาณช่วงศตวรรษที่4กลางๆศตวรรษที่4ประมาณปี300กว่าเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยนะครับเขาจะมีวันสุริยเทพ นะครับชาวโรมันเขาจะมีความเชื่อวันสุริยเทพนะฮะและวันสุริยเทพเนี่ยนะครับก็จะเริ่มต้นจริงๆตั้งแต่วันที่17ธันวาของทุกปี แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ17 18 19 20นะฮะก็ไม่ได้ตรงกับ25ธันวาโดยตรงแต่ว่านะฮะนักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อว่า ตามความเชื่อเนี่ยนะฮะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะให้ศาสนาคริสต์นะเป็นศาสนาหลัก ของอะไรนะของโรมันนะครับวิธีที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงไปได้นะเขาบอกว่าก็มีวิธีการก็คือว่าเอาประเพณีของโรมันที่มีความเชื่ออยู่ในเทพเจ้าเนี่ยก็เอามา เอาเรื่องของคริสต์มาสเอามาใส่เอามาจับใส่เลยอันนี้ก็จะปลอดภัยที่สุดนะครับก็เลย ให้เป็นวันที่25ไม่ตรงกันทีเดียวนะไม่ตรงกับวันสุริยเทพทีเดียวแต่ว่าก็เลื่อนไปนิดหนึ่งให้ตรงกับวันที่25นะอันนี้เป็นทัศนะแรกนะฮะส่วนทัศนะที่2ที่เขาบอกว่าที่เลือกวันที่25นะครับเนื่องจากว่ามันเขาคำนวณจากวันปฏิสนธิ นะเขาบอกว่าพระเยซูนะฮะปฏิสนธิ นะในครรภ์ของมารดาเนี่ยตรงกับวันที่25มีนา อันนี้ตามความเชื่อเขา25มีนานะพอนับไปอีก9เดือนนะเมษานะฮะมีนาเมษาพฤษภาไล่ไปเรื่อยก็ตรงกับธันวา เขาก็เลยว่า9เดือนพระเยซูเกิดก็เกิดตรงกับวันที่25ธันวา นะครับวันที่25ธันวาเขาก็เลย เอาวันที่25นั้นเป็นวันคริสต์มาสวันเกิดนะเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ได้มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นนะที่บอกว่าพระเยซูเกิดวันไหน นะครับแต่เขาก็อนุมานเอาว่า ตั้งวันที่25นี้เป็นวันรำลึกถึงแล้วกันว่าพระเยซูเกิดวันนั้นแล้วกันเหมือนว่าเป็นสัญลักษณ์อะวันไหนก็ได้สักวันหนึ่งฉันก็เลือกเอา25แล้วกันนะฮะเนื่องจากมีเหตุผลอะไรที่เขากล่าวอ้างมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะความ การคริสต์มาสจริงๆนะครับบอกว่าจากแหล่งที่เขาเจอจริงๆเนี่ยนะฮะวันคริสต์มาสเริ่มจัด ครั้งแรกนะในปีที่336นะ336นะครับก็คือหลังจาก ประชุมไนเซียกี่ปีได้อ่ะ11 ปีได้ใช่ไหมประชุมไนเซียมันปี325ใช่ไหมที่ว่ามีการประชุมว่าสรุปแล้วนะฮะ
ครับ
ท่านนบีอีซาหรือว่าพระเยซูน่ะเป็นพระเจ้าหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นทาสของไม่ใช่เป็นมนุษย์เนี่ยนะตามความเชื่อของเขานะครับของไอเรียสเนี่ยนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ ก็เลยบอกว่านะฮะก็อ้างอิงวันสำคัญแล้วกันนะครับว่าเป็นวันที่25แล้วกันนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะฮะในบางส่วนที่นับถือศาสนาคริสต์เขาก็จะมีการรื่นเริงฉลองกันไปพร้อมกันเลยนะครับก็คือวันที่6มกราคมเขาก็ถือว่าเป็นความสำคัญ นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็น ช่วงที่เขาเฉลิมฉลอง นะครับเกี่ยวกับพระเยซูของเขาด้วยนะครับก็คือเขาก็จะมีทั้งวันที่6มกราคมใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็จะมีวันที่25ด้วยเขาจะเฉลิมฉลองกันอันนี้เท่าที่ไปศึกษาไปพบไปเจอนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเป็นวันนึกถึงวันเกิดของพระเยซูนะตอนหลังเขาก็จะมี การเฉลิมฉลองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกลายเป็นพิธีที่สำคัญมีความสำคัญนะครับแล้วก็ในท้ายสุดในปัจจุบันก็กลายเป็นวันแห่งครอบครัวถูกป่ะก็จะมีการเชื่อครอบครัวและการไปเจอกันนะฮะชาวยุโรปเนี่ยเขาก็จะไปเจอกันในวันที่25ธันวาคมนะครับพ่อลูกนะฮะจากที่ต่างๆจะเฉลิมฉลองกันจะมีการเลี้ยงอะไรนะฮะไก่งวงใช่ไหม ไก่งวงนะฮะเอาไก่งวงไปเลี้ยงนะฮะเอาไปอบสูตรพิเศษเขามีสูตรด้วยนะสูตรอบไก่งวงนะฮะวันคริสต์มาสนะฮะก็เอาไก่งวงทั้งตัวไปอบแล้วก็ใส่นู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดก็เฉลิมฉลองกันอันนี้ก็เป็นความ
ครับผม
เชื่อของเขานะครับที่เขาเชื่อกันคราวนี้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของคริสต์มาสก็จะมีเรื่องของซานตาคลอสด้วยนะครับซานตาคลอสก็จะมีนักบุญที่เราเคยคุยกับพี่น้องอยู่เป็นประจำนะฮะเกี่ยวข้องกับนักบุญ นิโคลัสใช่ไหมฮะนิโคลัสนะฮะนักบุญที่ว่าอยู่ในสมัยช่วงของการประชุมไนเซียนะครับประมาณปี325นะครับ325ด้วยนะครับ ซานตาคลอสคือใครนะครับเขาบอกว่านักบุญนิโคลัสเนี่ยนะเป็นนักบุญที่ มีประวัติที่ดีมากนะฮะเป็นคนที่ เอาเงินทองไปช่วยเหลือคนยากคนจนในสมัยของท่านอยู่เป็นประจำ ในตอนกลางคืนด้วยนะฮะเขาบอกแล้วก็มีบางครั้งที่เขาเล่ากันก็คือว่าเอาถุงทองคำเอาไปให้กับหญิงสาวที่ว่าจะแต่งงานและแต่งงานไม่ได้ อยู่3คนเนี่ยนะฮะก็คือไปเหมือนกับว่าเอาไปให้พ่อจัดงานได้นะครับหรือเอาไปให้ทางผู้ชายที่จะครอบครัวของผู้ชายที่จะมาขอผู้หญิงอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเขาก็เล่ากันโดยที่ว่าเอาถุงทองคำ นะถุงที่ใส่ทองคำเนี่ยนะ3ถุงไปให้3บ้าน3ครอบครัวนะครับบางอันก็บอกว่าท่านเป็นอะไรนะฮะคนที่เกี่ยวข้องกับความรักนะเกี่ยวกับเด็กอะไรประมาณนี้ช่วยเหลือคนเด็กกำพร้าเด็กยากจนอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ว่ากันไปตอนหลังในท้ายที่สุดนะครับเขาก็เลยว่าสรุปว่าเอานักบุญนิโคลัสเนี่ยแหละนะครับไป เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวแทนมาผสมกันในวันที่ 25 ธันวา นะครับก็เลยกลายเป็นวัน 25 ธันวานะก็จะมีซานตาคลอสด้วยนะครับก็เพิ่มเติมเข้าไปก็คือเอานักบุญนิโคลัสนั่นแหละเอามาใส่นะครับแต่ว่าในส่วนของนักบุญนิโคลัสเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะฮะจะมีเขาเรียกว่าอัฐิใช่ไหม อัฐิเนี่ยจริงๆอัฐิเนี่ยเมื่อก่อนนะอยู่ที่เมืองไมรานะไมรานี่ อยู่เขาเรียกว่าที่ตุรกีเนาะ ตุรกีในปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกคือเมื่อก่อนเนี่ยศาสนาคริสต์เนี่ยจะอยู่แถบนั้นเยอะนะฮะแถบ ซีเรียนะฮะตุรกีข้ามไปถึงอียิปต์ นะแล้วตอนหลังเนี่ยนะฮะนักบุญคนเนี้ยนะครับที่ว่าเป็นซานตาคลอสนะฮะนิโคลัสเนี่ยนะครับเสียชีวิตไปก็ไปฝังที่ตุรกี นะที่ตุรกีนะที่เมืองเขาเรียกไมรานะเมืองนะฮะไมราปัจจุบันรู้สึกว่าชื่อเดมเรนะฮะตรงนั้นก็จะมี วิหารนะฮะมี เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่นะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับบอกว่า ในประมาณปีที่ 1,000 นิดๆเนี่ยนะฮะ1087นะฮะก็จะมี เขาเรียกว่านัก เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นกะลาสีเรือเนาะกะลาสีเรือเดินทางในเรือนะครับบวกกับ นักบวชด้วยอะไรด้วยนะฮะแล้วก็พ่อค้านะพ่อค้า เดินทางไปที่ตุรกีตอนนั้นตุรกีนี่คือมีการ แผ่อิทธิพลของศาสนาอิสลามเข้าไป เขาก็กลัวนะฮะตามความเขาก็ถกกันอยู่ว่ามันเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะพวกพ่อค้าแล้วก็กะลาสีเนี่ยกลัวว่านักบุญจะถูกขุดเอาอัฐิไป เขาก็เลยขุดกันเลย ขุดกันเองนะฮะแล้วก็เอาไปย้ายไปอยู่ที่อิตาลี อัฐิของซานตาคลอสเนี่ยนะฮะ เขาเรียกนักบุญนิโคลัสเนี่ยขุดย้ายไปอยู่ที่เมืองบารีนะฮะบารีที่อิตาลี นะครับก็ย้ายไปเกือบหมดนะฮะอันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ฝั่งที่ อยู่ที่ไมราก็บอกว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเขาไม่ได้ขุดไปถูกต้องแต่เขาปล้น อันนี้เขาคริสเตียนเขาก็เถียงกันเขาถกกันนะฮะที่ไมราบอกว่าเราโดนปล้นโดนชาวอิตาลีมาปล้น นะฮะชาวอิตาลีบอกว่าไม่ใช่เราต้องการจะรักษาพระศพของนักบุญนิโคลัสไว้ไม่ให้ถูกละเมิดหรือว่ากลัวว่ามุสลิมเราจะไปขุดศพไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะคุณราชาเนาะ <laughs> มุสลิมจะไปขุดศพไม่ใช่อยู่แล้วนะเขากลัวเขาก็
ครับ
ขุดไปแล้วก็เอาไปนะครับขุดไปแล้วก็เอาไปก็เลยเถียงกันจนถึงปัจจุบันว่าสรุปว่าฝั่งที่อยู่ที่ไมรานะครับก็บอกว่าเขาปล้นไป นะครับฝั่งที่อยู่ที่บารีอิตาลีที่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะอัฐิก็อยู่ตรงนั้น เขาบอกว่าเขารักษาเขาก็ต้องย้าย นะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับก็เลยถกกันไปถกกันมาส่วนเหตุการณ์เนี่ยก็เขาเห็นพ้องกันว่าพ่อค้าและก็บรรดาพวกกะลาสีเรือเนี่ยนะฮะเข้าไปแล้วก็บอกกับ เขาเรียกว่าคนที่เฝ้าโบสถ์ตอนนั้นนะฮะที่อยู่ที่ไมราบอกว่าศพอยู่ตรงไหนนะฮะศพของนักบุญนิโคลัสซานตาคลอสอยู่ไหนเขาก็ชี้ไปว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะพอไปถึงปุ๊บเขาก็บอกว่าเขาต้องการจะย้าย นะตอนแรกก็ไม่ยอมก็มีการถกกันแต่ว่าฝั่งของกาลาสีเรือก็เอาดาบเอาอะไรมาดักทางเข้าทางออกนะแล้วก็บอกว่าอ่ะไม่ให้ก็ตายครับเขาก็เลยให้ นะก็เลยต้องให้แล้วก็ขุดไปตอนนั้นมันเป็นช่วงสงครามด้วยช่วงการวุ่นวายอยู่ระหว่างอะไรนะฮะมุสลิมกับคริสต์ใช่ไหมก็มีสงครามมีอะไรกันนะจากโรมันนะจากอะไรประมาณนี้นะครับก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองบารีนะฮะประเทศอิตาลี นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่านอกจากนั้นยังมีเขาเรียกว่า กระดูกอัฐิของซานตาคลอสอยู่ที่เวนิสนะฮะก็อิตาลีเช่นเดียวกันนะโดยที่เขาบอกว่าที่เวนิสเนี่ยนะฮะก็มีคนกลุ่มหนึ่งไป ที่หลุมศพเดิมนั่นแหละนะครับที่ไมรานะฮะแล้วก็ไปค้นไปอะไรจนกระทั่งว่าไปเจอเศษกระดูกที่เหลือบางส่วนก็ไปเอานั่นแหละที่เหลือทั้งหมดเอามาไว้ไหนนะฮะเอามาเก็บไว้ที่ อิตาลีอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นที่ว่าทางคริสเตียนเขาคุยกันนะครับจะยังไงก็แล้วแต่นะครับในความเชื่อตรงนี้นะครับก็เป็นความเชื่อเฉพาะของชาวคริสเตียนเขานะมุสลิมเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปร่วมในพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับอะกีดะห์ได้นะครับเรื่องของความเชื่อเขาเชื่อในเรื่องของพระเยซูในเรื่องของการเป็นพระบุตรใช่ไหมฮะในเรื่องของพระเจ้าเนี่ยนะเราก็ถือว่ามุสลิมเราถ้าเป็นเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวเรื่องศาสนาเรื่องอะกีดะห์เราก็ช่วยเหลือได้เนาะเราไปร่วมได้ไปช่วยเหลือได้นะแต่ถ้าเรื่องอะกีดะห์เนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมนะครับหรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องได้นะเพราะฉะนั้นก็อยากฝากมุสลิมเรานะฮะก็ พี่น้องต่างศาสนาเขาความเชื่อเขาทำนะฮะอันนี้เราก็ ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะฮะเราจะไม่เข้าไปยุ่งเข้าไปเกี่ยวได้ เพราะว่าตามความเชื่ออิสลามเราเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวถูกไหมฮะนะครับแล้วก็ เราจะไม่กราบไหว้สิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับก็วัลลอฮุอาลัมนะฮะ ครับวันนี้น่าจะสั้นๆนะครับวันนี้นะ
ครับอาจารย์ครับผมญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับอาจารย์ครับ คุณฟาริดารักมิตรครับเมื่อไหร่มาภูเก็ตครับอาจารย์นะครับ
ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวมีจังหวะยังไงอินชาอัลลอฮ์ไปนะครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับคุณสุรณีตัวเอ็มครับกำลังรับชมนะครับผมนะครับผมญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับอาจารย์นะครับผมบารักัลลอฮุฟีกุมครับ
ครับอัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณสุนัยตัวเอ็มครับยินดีครับ
คุณบาบอมนะครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์นะครับ
วะอัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณบาบาบอมครับ
คุณวิริยา SML ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ
วะอัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
คุณอนัสนะครับผมคุณณัฐจักรพันธ์นะครับเชียงใหม่ชัดเจนครับอาจารย์ครับผมแอดมินของเรานะครับผม
อินชาอัลลอฮ์ครับแอดมินของเรานะครับอัลลอฮ์ทรงตอบแทนนะครับ
ครับอามีนครับคุณมาลีอะห์มัดอามีนนะครับผม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์น้องจอกชัดเจนค่ะนะครับ
ครับวะอัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับยินดีครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมเรียบร้อยครับอาจารย์นะครับผมวันนี้นะครับพี่น้องได้ความรู้มากจากท่านอาจารย์นะครับผมครับผมพี่น้องครับพี่น้องสามารถร่วมกันนะครับ บริจาคสนับสนุนกองทุนอิคลาสไลฟ์นะครับบัญชีพร้อมเพย์นะครับหมายเลขบัญชี 0873002528 นะครับ 0873002528 ชื่อบัญชีคุณธีรพัฒน์วารีนะครับ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ 408 359 5002 นะครับ 408 359 5002 ครับ ชื่อบัญชีคุณธีรพัฒน์วารีเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องสามารถร่วมกันนะครับบริจาคสนับสนุนกองทุนอิคลาสไลฟ์เพื่อการเรียนการสอนศาสนาได้นะครับผมพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับอาจารย์
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ฝากเพียงแค่นี้นะครับอาจจะสั้นๆนิดหนึ่งนะฮะก็อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังซุโบฮ์นะก็นัซีฮ์ยามเช้านะครับ ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงนำทางพี่น้องทุกคนนะครับทรงอภัยทรงเมตตานะครับแล้วก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปลดเปลื้องนะฮะความลำบากของเราทั้งหลายความวิตกของเราทั้งหลายความเครียดของเราทั้งหลายทั้งดุนยาและก็ทั้งในอาคิเราะห์ด้วยเถิดนะครับวันนี้ฝากเพียงแค่นี้นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อามีน วะอะลัย